สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมอะแดปเตอร์ fast charge หกสิบห้า วัตต์นะครับเป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุดของทาง ที สาม เลยนะครับผมอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับสามารถชาร์จได้ถึง สอง อุปกรณ์เลยนะครับผมมีพอร์ตมาให้ สอง รูนะครับจะเป็นทั้ง Type C หนึ่ง Type C สอง นะครับสามารถออกได้ทั้ง สอง ช่องเลย และในส่วนของตัวนี้เนี่ยยังสามารถควบคุมผ่านในส่วนของตัวแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับผมสามารถเลือกที่จะ control การจ่ายไฟได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายที่ หนึ่ง หรือสายที่ สอง นะครับ สามารถเลือกกำลังไฟได้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยนะครับมีระบบในส่วนของเรื่องการตัดไฟด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเซตในส่วนของตัวเวลาได้นะครับ ในการที่ว่าเวลาเราชาร์จเนี่ยชาร์จเสร็จแล้วนะครับ ผมสามารถปิดเลยหรือว่าชาร์จเสร็จแล้วมีการแจ้งเตือนด้วยนะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับมีน้ำหนักเบานะครับ ผมเพียง หนึ่งร้อยสามสิบหก กรัมนะครับ บอกตรงๆนะครับว่าเบามากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวอะแดปเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการใช้งานก่อนที่จะเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันนะครับผม ในการชาร์จธรรมดานะครับ นี่ก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับผมแล้วเราก็เลื่อนสับขาลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบไปที่ช่อง ยู เอส บี Type C ช่องแรกนะครับ โอเค มาเดี๋ยวผมจะไปทำการเสียบก่อน ตัวนี้จ่ายไฟอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับผมรองรับโทรศัพท์ที่มีการ fast charge หรือชาร์จเร็วนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูนะครับ โทรศัพท์ตัวนี้รองรับในส่วนของ fast charge ครับ นี่ครับผมจะจ่ายไฟนะครับผมอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับ และโทรศัพท์จะขึ้นบอกว่าการชาร์จแบบด่วนพิเศษนะครับ อันนี้คือจะเป็นอะแดปเตอร์ที่ fast charge นะครับผมเป็นการชาร์จได้เร็วมากๆเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับ แต่ตัวเครื่องตัวนี้รองรับที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับผมก็ได้ในส่วนของฟังก์ชัน fast charge ไปเหมือนกัน ต่อมาครับ เราก็สามารถชาร์จในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์ก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้เราจะไปชาร์จที่คอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์มีการชาร์จเรียบร้อยนะครับผมจะขึ้นเป็นการแถบชาร์จเหมือนกันนะครับ ตรงนี้มีแจ้งเตือนว่าไฟเข้าแล้วด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อมาจะเป็นการ Connect นะครับผมในการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันนะครับผมไปที่แอป ที สาม Smart นะครับ แล้วทำการเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ตรงด้านนี้นะครับผมแล้วกดในส่วนของตัว Add อุปกรณ์เข้าไปนะครับ ต่อมานะครับผมโทรโทรศัพท์ครับจะทำการค้นหาอุปกรณ์นะครับ ทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับผมเปิด Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ เปิดในส่วนของตัว Location นะครับหรือในส่วนของ จี พี เอส และก็เปิดอย่าลืมเปิด Bluetooth ด้วยนะครับ อันนี้เราทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผมเข้ามาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เป็นมีวงกลมแล้วก็เป็นมีรูปตัวนาฬิกาตรงกลางนะครับ สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดถึง หกสิบห้า วัตต์นะครับ อันนี้เนี่ยเราจะสามารถบ่งบอกนะครับ ผมว่าสายไฟตัวที่หนึ่ง สายไฟตัวที่สองเนี่ยจ่ายไฟกี่วัตต์นะครับ และตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ผมจะเลือกชาร์จเฉพาะโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์นะครับ ตรงนี้เรากดในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์โหมดได้เหมือนกันนะครับ มันจะชาร์จกำลังไฟได้สูงสุดถึง สี่สิบห้า วัตต์ในหนึ่งเส้น และอีกหนึ่งเส้นเนี่ยจะแบ่งพลังงานที่เหลือไปนะครับผม หรือเราจะชาร์จในส่วนของตัว Accessory ก็ได้เหมือนกันครับ ก็จะกินไฟไม่เกินอยู่ที่ สามสิบ วัตต์นะครับผม ตัวนี้เราสามารถกดเปิดโปรแกรมทำการเซตในส่วนของตัววัตต์ได้นะครับ ว่าเราจะชาร์จอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับผม เราสามารถล็อกในส่วนของตัวสายที่หนึ่งหรือในส่วนของตัวสายที่สองได้ทั้งสองสายเลยนะครับ และต่อมาส่วนของสวิตช์ปรับปิดเปิดปิดแสงนะครับ สามารถเปิดปิดแสงได้นะครับ ผมแสงในการชาร์จ หรือสามารถหรี่แสงหรือเพิ่มแสงนะครับ ในส่วนของตัวแสงสีเขียวเนี่ยให้เข้มขึ้นกว่าเดิมได้ แล้วก็ยังมีในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับ สับสวิตช์นะครับ เปิดปิดเมื่อชาร์จเต็มนะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็ปลั๊กก็จะปิดการทำงาน หรือว่าจะมีในส่วนของการแจ้งเตือนเมื่อชาร์จเสร็จเรียบร้อยครับ ในส่วนของตัวนาฬิกานะครับผมตรงกลางนะครับ เราสามารถเซตในส่วนของตัวสายนะครับที่เราจะชาร์จนะไม่ว่าจะเป็นสายเส้นที่หนึ่งหรือสายเส้นที่สองเนี่ยเราก็สามารถเซตในส่วนของตัวเวลาได้นะครับ นับถอยหลังในการชาร์จ และด้านสุดท้ายนะครับจะเป็นการบอกรายละเอียดของการชาร์จนะครับ ว่าชาร์จไปกี่นาที ใช้กำลังไฟในส่วนของตรงนี้กี่วัตต์กี่โวลต์นะครับ กี่แอมป์ ตรงนี้มีรายละเอียดบอกทุกอย่างเลยครับผม
สนใจสินค้านะครับผมก็เข้ามาดูกันได้ครับที่ สามหกห้า Selection ที่ Central Westgate นะครับผมหรือช่องทางออนไลน์อื่นๆต่างๆนะครับผม